เลขคู่พลังเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ใครที่มีหมายเลข 11 หรือว่า 11 นะครับ เลขนี้เรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะบอกว่าคุณเนี่ย จะได้รับความนิยมยกย่อง การถูกจับตามอง หรือเป็นผู้ถูกคนจดจำ มีความทะเยอทะยาน การต่อสู้แข่งขัน การมีความเป็นผู้นำ การบุกเบิกฝ่าฟัน และยากจะคาดเดา ความมั่นใจในตัวเอง ความเย่อหยิ่งถือตัว ความดื้อรั้นหัวชนฝา ความเจ้าอารมณ์ แต่ก็โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน หรือบุคลิกดูแบบเข้มแข็งแต่จริงๆเนี่ยข้างในเนี่ยโคตรอ่อนไหวเลยนะครับ ความท้อแท้อ่อนแอ ความผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรง การขาดความอดทน อดกลั้น และเลิกล้ม ทำอะไรที่แบบ ทำแค่กลางคันนะครับ ไม่ถึงจุดหมายก็เลิกนะครับ เลขคู่พลังเบอร์